เดี๋ยวเก็บพริกกลับไปด้วย ของเก่าเดี๋ยวเอาทิ้งนั่นแหละอยู่ในตู้เย็น อ่ะ ไปตัดใบกล้วย เอาหลายๆใบหน่อย พริกเยอะ โทรศัพท์มันร้อนมากอากาศ นี่มันเหมือนต้นพริกหรือเปล่า จะถอนนะเนี่ยนึกว่าหญ้า ถ้าไม่เก็บอะมันลูกมันแดงเยอะเดี๋ยวมันตายหมดต้นอะ เริ่มเหลืองละ มันก็ยังเป็นดอกอยู่นะแต่มันเป็นน้อยเพราะว่า มันมีลูกบนต้น อันที่งอกใต้โคนมันก็ดีนะเพราะว่าหล่นเยอะ เดี๋ยวค่อยมาถางแปลงผักต่อ เอากลับไปกิน เอากลับไปกินที่บ้าน พริก ไม่ต้องซื้อเลย
ใช้ไม่พอใช้ไม่ทัน
กินไม่หมดอะ ต้องไว้ให้มันหล่นไปบ้าง มันก็ไม่กี่ต้นนะแบบไม่ถึง10ต้นเลย อ๋อ ก็เกือบไปละ ตรงนี้ก็5-6ต้น ตรงนู้น อ๋อ ประมาณ8ต้น9ต้น ต้นเล็กก็แบบ <laughs> น่าสงสารมาก โดนฟันไปเลย มันรกอะ มันแบบมีหญ้า แล้วก็ฟันไป2ต้นเลยเมื่อกี้ ต้นหนึ่งโดนครึ่งกิ่ง อีกต้นหนึ่งโดนยันโคนเลย
ไม่ให้โอกาสห้องเลยก็เลยทีเดียว
ตายเลย ร้อน
เสียใจ
ไม่ตายใช่ไหม
เสียใจทำไมดาวทำงั้น
ทำไร เหมือนที่นายเดินเหยียบ
เราตั้งใจที่ไหนแล้วเรามองเห็นเราจะเหยียบมัน
ก็เกือบไปแล้วแหละ เราก็ไม่แน่ใจหรอก
นั่นไงมันนั่งไม่ได้อ่ะ
นั่งได้นั่นน่ะเกือบถึงแล้ว นายเกือบไปละ อีกนิดเดียวอะ นั่งทับละ อันนี้เราเอาที่เป็น
หาไม่ได้
อันนี้เราเอาที่เป็นเราตัดแบบแช่น้ำมาหรือเปล่า มารอบแรกนู้นอะ คนละรอบกับรอบหลังอะ ใช่ไหม
แช่น้ำกับไม่แช่
มีที่ตัดเกือบได้ขายใช่ไหม
น้อย
ก็เลยไม่ได้ขาย
บวกกับป่วยก็เลยแช่ยาวไป
ที่บ้านอะ ไม่ได้นั้น ที่บ้านเราก็ปลูกไป เอากดปักไป ถ้างอกก็งอก ไม่รอดไม่เป็นไร ที่จริงมันเยอะอะ ถ้าเราได้ปักตั้งแต่แรกอะ เราไม่ว่างไง เราก็คิดว่าเราจะมาปักที่นี่ พอเราจะปักที่นี่ที่บ้านก็ไม่ได้ปัก พอไม่ได้ปักปุ๊บ มันก็เหี่ยวเน่า เราก็เลยไหนๆก็ไหนๆละ ปักที่บ้านก่อนละกัน
ใช่อีแต่แว
ได้นะสักนิดเดียวไม่ได้อะไรเลย
อะไร อะไรจ๊ะ
ลาดำ มันก็ไม่รู้รอดหรือเปล่าอะ เพราะว่าแบบหลายวันอะ
สวย
กว่าจะได้ปัก
สวยจริงๆนะน้องสาว
พริกใช่ไหม ชมพริกใช่ไหม
ทำตัวเอง
<laughs> ไมค์ของนายไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า อยู่ตรงนั้น น่าจะได้ยินแล้วอะ ห่างสักหน่อย แต่ว่าก็คือแบบ คิดว่าเสียงมันน่าจะได้ยิน
ไอ้โหได้ยินยังไหม อ้าว
โมโหมาก
ไม่มีใครตอบ
ถ้ามีคนตอบเราก็ไม่ต้องเก็บแล้วแหละพี่อะวิ่งอะวิ่งอะ
ว่าทำไม ว่า คนอย่างเราไม่มีกลัวอยู่แล้ว
เหรอ
แต่ว่าพาเราไปด้วยนะขาแข็งค่ะไปไม่ได้
พาหนูหนีด้วยนะ
โอ้ย พันอ่ะมันพันอ่ะ มันพันอ่ะ
พันเยอะเป็นหมื่นละ
อุ้ยใบพัน อยากได้หลายๆใบ
เดี๋ยวเอาพาให้ อ่ะนายถือกล้องก่อน
นี่เราพา
กล้องไปถือก่อนนะคะ ปิดกล้องแปมปิ๊บปิ๊บเลย
โอ้ยมือ หน้า
ยังเอา
ยังเอา หมอไม่รับแล้วนะ
หมอไม่รับเย็บ
ใช่เงี้ย
หมอเจ้านั้นไม่รับเย็บอ่ะทีนี้นายเอาไปกำพร้าต่อ ไม่ต้องร้อง
เป็นเด็กกำพร้า
นายอย่าเฉียงแรงนะเราตัดไปแล้วกิ่งหนึ่งเห็นไหม นายหันไปดูข้างบนอ่ะ กิ่งเล็กๆอ่ะ
ว้าวดีใจเอ้ยไม่ใช่เสียใจ
ในเมื่อกี้เห็นกันอยู่หลัดๆเลย มะละกอวันนั้นเราไม่ได้มองดูให้ดีวันนั้นอ่ะหลายวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้ว เราเห็นเหมือนมันเป็นดอกแล้วนะ
แล้ว
แต่วันนี้ไม่ได้ก้มดูไง แต่มะละกอนี่มันน่าจะเป็นลูกเร็ว ต้นเตี้ยอะไรเงี้ย
พอละเดี๋ยวหน้าแวบ
น่าเอายกไว้ เสียโฉมยังไม่ได้หลัว
เขาคุยเรื่องอะไรกับผมครับเนี่ย
<laughs> ทำต่อไปพี่เพชร
ทำความผิดแล้วก็ต้องใส่โทษใช่ไหม
ใส่โทษทำไม
งั้นไม่ผิดแสดงว่าได้
อ๋อไทยเถอะ คือเราจวนแล้ว
ซื้อแล้วห้ามคืนคำสิ พูดแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่ได้เป็นกษัตริย์อะไรเนี่ย
เป็นโจรไง
ตัดแล้วคืนคำได้
ประจำเลย
นั่นลูกสีแดงอะฝั่งนี้
ไม่เห็นนะ
นี่ข้างหลัง แล้วข้างใต้ใบ
ข้างหลัง
ข้า <laughs> งหลังเนี้ย
เดี๋ยวมีปะ
ยังอีกลูกนะ หลังไปอีก
มีหลังนี้
เดี๋ยวมันเงยหลังมาอีก
ฮัลโหล
นะอย่าแหวกแรงไม่ เดี๋ยวมันแหกหมด
เอ๊ะ
โอ้โห มันหยาบทีนะเนี่ยมันหยาบทีนะ
โอ้โหเมื่อยค่ะ
กลัว เอาไปต้นต่อไปหรือมันจะไปต้นหลังนี่หลังนี้เดี๋ยวเราก็ได้เดี๋ยวเราเก็บเองเดี๋ยวเราได้ถ่ายนายไง เดี๋ยวโทรศัพท์มันจะรับไม่ไหวละมันร้อน
โอ้รับไม่ไหวแล้ว อ๋อ เอายังไงต่อจ๊ะ
เออเหยียบไปต้นข้างๆ
อ๋อ
ทำเสียงเซแมนเลย โอ้ยใต้โคนเพียบเลย
ร่วง
มันร่วง มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เรากล้องส่องไป
เรา
ก็หลายวันแล้ว แข็งแรง
ตรงนี้มีต้นพริกหนึ่งต้น
เราจะสต็อปแล้วมัน
ร้อน
อากาศ
เอาให้
สวัสดีเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ถ่ายคลิปนะทุกคนเราเมื่อวานเรามาทำหญ้าได้ไม่เยอะใช่ไหมแล้วเราก็ฉีดปุ๋ยให้อาหารทางใบไปแล้วนะทุกคน วันนี้เราก็จะมาบำรุงเพิ่มนะทุกคน เราใช้สูตรของ นมเปรี้ยวนะทุกคน หรือว่าจะเป็นยาคูอะไรพวกที่ เน้นที่มีแลคโตบาซิลลัสนะทุกคนที่มีจุลินทรีย์ดี อันนี้เราก็คือทำการผสม กับ กาแฟนะทุกคน จะใช้วิธีการผสมน้ำร้อนหรือว่า ผสมแบบว่าธรรมดาก็ได้นะทุกคนเช็คเอาก็ได้ อันนี้เราก็คือพามาฉีดนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นวันที่2ที่เรามาฉีด วันแรกก็เรามาบำรุงก่อนนะทุกคนปุ๋ยทางใบ อันนี้ก็คือในส่วนของนมก็คือมีส่วนการบำรุงด้วยนะทุกคน ก็คือ บำรุงต้นพืชแล้วก็ใบให้อวบนะทุกคน อร่อยนะทุกคน แดด จะมีแดดสักหน่อยนะทุกคน แต่ว่าอาจจะไม่จัดนะทุกคน แสงในกล้องเราเยอะนะทุกคน เราก็เลยแบบว่า ก็เลยดูเหมือนว่าแบบแดดจัดมากอะไรแบบนี้ ก็คือเราก็ฉีดไปเรื่อยๆนะทุกคน วันนี้เราไม่ได้ชาร์จเครื่องเพิ่มนะทุกคน เรากลัวว่าแบตจะหมดเหมือนกัน มันก็งามแล้วนะทุกคน อันนี้ก็คือตัดขายได้แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ตัดนะ เราอยากให้ตัดได้พร้อมๆกันหลายๆจุด เดี๋ยวบางส่วนที่เป็นดอกเราก็จะตัดดอกออกนะทุกคน แล้วก็อาจจะตัดอีกประมาณ1อาทิตย์อะไรแบบนี้ อันนี้งามแล้วนะทุกคน เราก็ยังไม่ได้ตัดขายเนาะ ก็เดี๋ยวฉีดพ่นไปเรื่อยๆ ใบใหญ่มากเลยนะทุกคน อ๋อโซนล่าง2ต้นนู้นก็คือใหญ่เป็นพุ่มใหญ่เลย แต่ว่าอันนี้ ไม่ได้ฉีดป้องกันแมลงหลายวันแล้วนะทุกคน อันนี้ก็คือตั้งแต่ เกือบ2อาทิตย์นะทุกคน เราก็ใช้วิธีเดิมนะฉีดก็คือใช้ กาแฟนะทุกคน เป็นกาแฟคั่วบดก็คือกาแฟดำนี่แหละ แล้วก็ผสมน้ำ8ลิตร แล้วก็กาแฟประมาณ2ช้อน อันนี้ก็คือ เราใช้แบบปริมาณเรากะเอาเองนะทุกคน ก็ ถ้าใครอยากได้แบบไหนก็ตามสะดวกก็คือกาแฟ1ช้อน ต่อน้ำ ประมาณ1ลิตรอะไรแบบนี้1 ถึง 2ช้อนอะไรแบบนี้แล้วแต่นะทุกคน อันนี้ก็คือแบบ เราก็ผสมกับนมเปรี้ยวก็จะมีความแบบ หอมกาแฟสิ ง่วงละง่วงละ คือจะมีความแบบ กิ่งอวบนะทุกคน แต่ว่าเรา ก็คือไม่ได้ตัดขายนะ ก็คือเราให้ครบแบบ2รอบมันจะมีรอบที่ว่ายังไม่งาม เพราะว่าคราวที่แล้วโดน ทำตัดกิ่งทำสาวไปนะทุกคน มันก็จะ <coughs> โตไม่ทันเราก็เลยยังไม่ได้จะตัดขาย นี่ไงทุกคน พอเราไม่ได้ฉีดประมาณอาทิตย์หนึ่งกว่าๆมันก็จะเป็น หนอนนะเริ่มมีหนอนมาวางผีเสื้อมาวางไข่ใช่ไหมเราก็ จะแบบเป็นแบบนี้เราก็เลยมาฉีด ไปก่อนแล้วเราก็จะ ค่อยมาตัดนะทุกคน แบบนี้ก็งามนะทุกคน แต่ว่าถ้าสมมติว่าไว้นานเกินไปก็เกินรอบเหมือนกัน มันก็มีนะทุกคน แบบว่าเกินรอบจนไม่งามเหมือนตรงนั้น ตรงนั้นน่าจะเกินรอบแล้ว ข้างหลังไป เมื่อวานเรามาทำหญ้าไว้ได้บ้างนะทุกคน ยังไม่หมดเลย ร้อนมากเลยอันนี้ก็คือแบบ อากาศมันจะอบอ้าวสงสัยแล้วว่าฝนใกล้ตกอีกแล้ว เราก็ฉีดไปเรื่อย อันนี้ก็ใบเหลือง น่าจะเป็นเพราะว่า แบบมันขาดปุ๋ยนะทุกคน ไม่ได้มา บำรุงปุ๋ยเพิ่ม บางต้นก็คือแบบสวยงามนะทุกคนตามท้องเรื่อง อันนี้สวยมากเลยนะ เริ่มใบเริ่มโดน วางไข่เดินหนอนห่อนะ แต่มันก็ไม่เยอะนะทุกคน แล้วก็ฉีดไปเลย เป็นปุ๋ยบำรุงด้วยนะทุกคน ตัวนมนี้ ตัวนมเปรี้ยวแล้วก็ผสมที่ผสมกับกาแฟ นี่คือต้น อันนี้ต้นหนึ่งใหญ่มากเลยนะพุ่มนะทุกคน อันนี้3ต้นนะทุกคนใกล้ๆกัน ถ้าตัดก็คือแบบ จะแบบเหลือพุ่มต่ำเลยทุกคน ตัดถึงข้อตรงนี้เลย ถึงข้อล่าง ก็ลดไปก่อน ฉีดไปก่อน วันนี้เราไม่ได้ฉีดแบตด้วยนะทุกคน เราคิดว่าน่าจะไม่รู้ชัน แบตหมดก่อนหรือว่าฉีดเสร็จก่อนนะทุกคน คือวันนี้ก็ตัดแต่งกิ่งนะทุกคน เดี๋ยว ทำการตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆด้วย แล้วก็เราก็ฉีดพ่นไปเรื่อยๆใช่ไหม ก็คือป้องกัน แมลงนะทุกคน ก็คือไม่มีหนอนนะทุกคน ก็อาจจะมีบ้างนะตอนนี้ คือหมายถึงว่ามันคือน้อยไปเลยแบบปิดหูปิดตานะทุกคน ถ้าเราไม่ได้แบบมาฉีดแบบบำรุงพ่นแบบเนี้ย ก็คือจะมีแบบ แทบทุกต้นแล้วก็แต่ละต้นคือต้นเดิมๆนะทุกคน เพราะว่า มันจะมีความแบบ เขาก็มีไข่มีวางอยู่แล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็พ่น โอ้น้ำเบาแล้วนะทุกคน น้ำยา มันไม่เยอะนะทุกคน ต้นนี้ก็งามอยู่นะ แล้วก็2ต้น3ต้น ฉีดเสร็จแล้วเราก็ วันนี้อาจจะกลับบ้านเร็วด้วย เมื่อวานเก็บพริกไปได้เป็น1กิโลนะทุกคน เดี๋ยวค่อยไปถ่ายในกระจาดให้ดู เราใส่กระจาดตากไว้เมื่อวานล้างน้ำแล้วก็ตาก ผึ่งไว้ในบ้านไม่ได้ตากแดดนะทุกคนกระจายกระจายไว้ ข้างล่างไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เมื่อวานเราก็ฉีดพ่นบำรุงไปแล้วนะทุกคน แต่ต้นสองต้นนี้ก็งามอยู่ บางต้นอาจจะใบเหลืองนะทุกคน เพราะว่าบางครั้งก็คือแบบ อาจจะปุ๋ยไม่เพียงพออะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะแบบว่าที่งามมากกว่านะทุกคน รับได้ ก็ฉีดไป ไม่ได้มีเคมีนะทุกคนนี้ก็คือแบบไม่เป็นไรฉีดเยอะก็ได้ แต่มันจะเปลืองนะ แบตอาจจะหมดเร็ว เพราะว่าตอนนี้แบตกำลังจะหมด เมื่อวานกลับบ้านไปแล้วก็เก็บเลย ไม่ได้ชาร์จแบต เมื่อวานมาฉีดพ่นปุ๋ยแล้ว เป็นปุ๋ยเกรดนะทุกคน แต่วันนี้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยวันนี้ พ่นกันแมลงกันผีเสื้อนะทุกคน แล้วก็พาเก้าอี้มา ถือเก้าอี้แล้วก็ โอ๊ย มันจะลำบากทุลักทุเลสักหน่อย
ขอ2 วันให้หน่อย
เราไม่ว่าง ฉีด อุ้ย ถือไม่ได้ไง เก้าอี้ก็ต้องถือเนี่ย
ไปไหนอะ
ตามไปนั่งอ่ะ เดี๋ยวแบบทิ้งไว้ตรงนู้น พอทิ้งไว้ตรงนู้นเดี๋ยวลืม นั่นไงผีเสื้อเริ่มมา มันมีดอกไม้ในสวนก็คือดอกหญ้านั่นแหละ
ดอกอันนี้จะทิ้งไว้นี่นะ
คิดเหมือนกัน จะมีคนรักเพิ่มไหม
ก็รักไปดิ2 ปี I don't know I don't care I don't like
<laughs> ข้างล่างก็เตียนละ ยังตรงนี้กับตรงกลาง ไม่ไปอินเสิร์ตเลยนะ ถ่ายตรงนี้แหละ ไม่ไหวละ ฉีดแล้วก็ดีอ่ะ มันก็แบบ เสียงเปาะนั่นน่าจะเป็นต้นไม้นะ
โอ้ดีด้วยอ่ะเลิกเลิกเลิกตั้งงั้น
<laughs> ล้อเล่น <laughs> มันคือต้นไม้หรือต้นหญ้าล่ะ
ไม่รู้
เห็นได้ยิน
มันรกอ่ะ
ดังเปาะ
มันเดาไม่ออก
เราได้ยินแบบเนี้ย ตอนที่เราทำอ่ะ <laughs> เราก็เลยจำได้
มันก็ได้ยินเสียงนะชิบหายแล้ว
ทำได้เลยไม่เป็นไร
พูดเองนะ
อย่าให้ถึงตายก็พอ
อย่าให้ตายเยอะก็พอ
สวยอะ
เราใช่ไหม
ตาดำ
จ้ะ เนาะ แล้วหญ้านี่มันงามด้วยนะ
ได้ปุ๋ยไง ดินดีเลย ฝั่งนู้นอ่ะไม่ได้ไปถากเดี๋ยวต้องไปถากบ้าง ใกล้แปลงนู้นอ่ะจำได้ไหม แปลงแรกของเราอ่ะ แปลงนาดำ
เนี่ยตรงนี้ยังไม่รู้จะทำยังไงดีเนี่ย เดี๋ยวจะเอาปลูกตรงไหนอ่ะ
ปลูกอะไร
อิริสอ่ะ
ริดเหรอ ตรงที่ว่างก็ได้
ตรงนี้อะนะ
อืม
เพราะไม่อยากไปไกล บอกเลยว่าขี้เกียจตัวเป็นขน
อืม คัน ถากหญ้าตอนเนี้ยไม่ยากหรอกขนาดตอนนี้หน้าแล้งเรายังถากกันมาแล้ว เหรอไหม <laughs> ไม่ได้โดนน้ำโดนดินโดนฝนอะไรเลย ดินแห้งแบบสุดๆอ่ะ ทำไมมันแข็งแบบนั้นได้ด้วย
อะไรอ่ะ ตาดำเหรอ เราตีนงัดไว้ ไม่งั้นมองไม่เห็นข้างล่าง
<laughs> ก็เลยถามดูทำไมมันเอ้ยมันเป็นอย่างนั้นได้ด้วยวะ
เราเก่งไงเราเก่ง
เก่งได้อย่ารุนแรงกับมันเยอะ
รู้จะรู้
เดี๋ยวเหี่ยวมัน
โดนด่า เราปาไปเยอะ
จริง เราเดินเหยียบหมดแล้วหรือเปล่า
อ้าว
<laughs>
ไม่ใช่หรอกมันอยู่ในป่าพวกนี้ก็มี โยนไปตรงอื่นก็มี ฝั่งนู้นฝั่งนี้
ไหนอ่ะ
นี่
ยังเห็นอ่ะ
สละนะทุกคน
ตลาดที่พวกเราพามากินกันตั้งแต่คลิปต้นๆอ่ะ
ใช่ คลิปที่นั่งปอกสละกันอ่ะ
ลมพัดสวยมากเลย
เราใช่ไหม
ลม
เดี๋ยว
<laughs> ลมมันพัดอ่ะ
เอากรรไกรมาหน่อย
เราก็พามันเลยแล้วกินน้ำเนี่ย
กินแล้วเมื่อกี้นิดนึง
ลมพัดแล้วใบไม้มันไหว
ให้
ดูไกลๆ นี่คือพริกทั้งหมดนะทุกคนที่เราเก็บได้ ก็ลองชั่งน้ำหนักแล้วนะทุกคนประมาณ1กิโล อันนี้ก็เยอะเนอะแล้วก็เอาไว้ทำกับข้าวได้นะทุกคน ทำเครื่องแกงหรือไม่ก็เอาไว้ ทำผัดเผ็ดแกงนู่นนี่นั่นได้น้ำพริกอะไรพวกนี้ โอเค